สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับผมจะมาเล่นเกม Roblox นะทุกคนอยู่ในแมปที่มีชื่อว่า bladball ทุกคน อันนี้ผมจะมาลงแรงให้ทุกคนนะ เป็นแรงโกทุกคน ถือว่ายากมากนะทุกคนนะ ก่อนจะไปเริ่มคลิป ผมขอทุกคนกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง 9 ไลค์ได้ไหมทุกคน โอเคฮะ ถ้ากดไลค์กันแล้ว ไปลุยกันเลย มาฮะ ก็จะเป็นแรงโกทุกคนนะ ผมเอา skill อมตะมานะทุกคน
Okay.
ก็ เขานิยมใช้ skill อมตะกันในโหมด rank นี้นะทุกคนเนาะ เป็น rank สูงก็ไม่แน่ฮะ เราอาจจะเปลี่ยน skill ไปเรื่อยๆทุกคน อ่ะตามความเหมาะสมนะ แล้วแต่ว่าเราจะเจออะไรเนาะอุ๊ย อ้าวหยิบบอลฮะ อุ๊ย เอาเรื่องนะโอเคฮะกดทันนะทุกคน อ่ะ ผมถือว่า skill นี้มันใช้ได้โอเคอยู่นะ อย่านะเว้ยอ่ะ step ดีจัดนะทุกคน ตายกูตายอ่ะฮะรอดเฉย ก็ ถือว่าตึงจัดนะทุกคนแรงนี่นะ อุ้ยแต่ละคนฮะ step ดีเวอร์ฮะทุกคนอุ้ยดูสิฮะ การตักบอลนะทุกคนเอ้า แหลกวะอย่าแล้วเว้ยอุ้ย ดูสิฮะดูเขาทำสิฮะ ทำได้ไงวะสอนบ้างดิ อ่ะ มีคนหายตัวปะ น่าจะมีนะ อ่ะฮะ ดูสิครับสเต็ปดีจัดนะทุกคน เอาเรื่องฮะ อ่ะ มาฮะ
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
ก็ skill เรา cooldown อยู่เนาะอ่ะ ต้องบวกไปจังหวะเนี้ย หรือยังไงดีอ่ะ อ่ะ จังหวะไม่ได้ทุกคนดูสิฮะ นะฮะนะฮะนะฮะ แพ้ชัวร์ฮะ ได้เฉยทุกคน อ่ะนะฮะ เดี๋ยวรอบนี้ผมจะใช้ skill ดึงบอลเนาะอ่ะ
Okay.
ก็พยายามนะรักษาอันดับไว้เนาะอ่ะ เดี๋ยวอ่ะทุกคน คือ เอาเรื่องจัดนะ ก็พยายามรักษาอันดับหนึ่งไว้เนาะอ่ะ อุ๊ย โดนเล็งชัวร์เลยฮะทุกคนอุ๊ยมาเลยฮะ เหลือ4คนฮะ ตื่นเต้นว่ะ มาหาแต่เราว่ะ อ่ะ คือเขาต้องการกำจัดคนเป็นที่หนึ่งปะ อุ๊ยมาแล้ว มาเหลือ3คนฮะสู้ตายวะ ก็เรามี skill ดึงบอลอยู่นะ เก็บไว้ใช้แล้วกันเนาะจะได้ใช้ไหมล่ะปัญหาฮะ จะได้ใช้ไหมอ้าวเขาหายตัวทุกคนเวรละ อ่ะ บอลโค้งจัดเลยฮะทุกคน ต้องใช้แล้วปะ อ่ะโอเคฮะเกือบตายให้ทุกคนฮะ
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
รอดตัวไปฮะ โอเคฮะทุกคน ก็ได้ที่หนึ่งเนาะรอบนี้ มาฮะ รอบนี้เราตีบอลคนแรกฮะอ่ะ ก็ยังใช้ skill ดึงบอลอยู่เนาะอ่ะ
Okay.
ก็ถือว่า เรายังไม่เจอคนที่แบบว่า ตีรัวทุกคน ถ้าคนไหนตีรัวเนี่ยผมจะเอา skill อมตะมานะทุกคน อย่านะเว้ยอ่ะ วิเกือบตายฮะทุกคน อ่ะ ไป อ่ะ วิ เอาเรื่องฮะ โอเคครับได้ค่าหนึ่งตัวนะ
Okay.
ต้องการที่หนึ่งอย่างเดียวเลย เพื่อความชัวร์เนาะทุกคนเนาะ อ่ะ เราโดนเล็งปะ อ่ะ มีคนหายตัวฮะ อุ๊ย ตายกูตาย อ่ะ โอเคฮะ เหลือ3คนนะคนหายตัวอยู่ไหนวะ ซ้ายมือปะ อ่ะซ้ายมือนะทุกคนนะ คนนี้เขามีสวาปนะ อ่ะ โอเคฮะ ผมรู้ skill เขาแล้วทุกคนอ่ะคนนี้มีหายตัวนะ
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
ผมสามารถใช้ดึงบอลได้นะจังหวะนี้ อ่ะ โอเคฮะโอเคครับ ตาแรกผมก็จะลองใช้ skill อมตะดูก่อนเนาะอ่ะ
Okay.
ลองเชิญก่อนนะทุกคนอ่ะ นะฮะ อุ๊ย เหมือนเจอคนเดิมปะ คนเนี้ย จำไม่ค่อยได้ทุกคนฮะ แต่ถ้าเจอทีมงานเดิมเนี่ยผมสามารถใช้ skill ดึงบอลได้นะ อ่ะ อ้าวเกือบตายทุกคนโอเคฮะได้ฆ่าฮะ ไอ้ดาบไก่จะฆ่าเราทุกคนนะ เปิดอมตะก่อนแล้วทุกคนอ่ะ เอาเรื่องฮะอ่ะดาบไก่ตายเนาะอ่ะฮะ ยังไม่ตายนะเขายังไม่ตายนะคนใช้ดาบไก่นะเขามี skill หายตัวฮะทุกคน อ่ะ อุ๊ยมาเลยฮะ อ่ะฮะเรียบร้อยไปฮะไป อุ๊ยอุ๊ย เราชัวร์เลยอ่ะฮะ โอเคครับมา แรงกูนี่มันยากทุกคนนะ เหลือกี่คนเนี่ย อ่ะ step ดีจัดฮะ อ่ะ อุ๊ย ปัดบอลฮะ อุ๊ยมีคนหายตัวฮะทุกคน ฮะทุกคน ตายฮะ ก็รอบแรกเราก็ได้ที่3เนาะมี5แต้มฮะทุกคน ถ้าอยากเป็นแชมป์นะ ต้องเอาที่1ไว้ก่อนเลยชัวร์ๆเลยรอบนี้ผมจะใช้ skill ดึงบอลนะทุกคนนะ
Okay.
ทุกคนฮะเดี๋ยวรอบนี้ผมจะใช้ skill ดึงบอลนะทุกคน ฮะ แต่ไม่รู้ว่าจะรอด ได้ที่1ไหมนะทุกคน ขอกำลังใจหน่อยทุกคนเป็นการกดไลค์ได้ไหมฮะอ่ะ มาแล้วอ้าวเอาไป อุ๊ย เล็งแต่เราอ่ะ คนกลางนี่อันตรายทุกคนคนตรงกลางเนี่ยอันตรายอ่ะ ผมกดดันมากครับทุกคนต้องเอาที่1นะ2รอบเลยนะทุกคน แย่ละอ่ะ อย่านะเว้ย คนตรงกลางเนี่ยเอาเรื่องจัดฮะ เอาไงดีวะ อ่ะ บอลไวเวอร์ฮะทุกคน อ่ะ โอเคฮะ ผมอยากใช้ skill นะแต่ว่าเดี๋ยวเขาจะรู้ว่าเรามี skill อะไรทุกคนเดี๋ยวเขาจับทางได้นะ นะไปฆ่ากันไป อ่ะ อ่ะฮะ โอเคฮะ เหลือกี่คนเนี่ย2หรือ3หรือ4นะ มีคนหายตัวปะ อ่ะฮะ อ่ะ ชิบหายแล้ว แม่งก็อมตะไปฮะทุกคนตายกูตาย อือหือ ตึงจัดฮะ ตอนนี้เรามี10แต้มเท่ากับ3คนแรกทุกคนนะ คือแมตช์นี้ถ้าอยากเป็นแชมป์ต้องเอาที่1อย่างเดียวเลย กดดันมากฮะ มาฮะทุกคน เรามี10แต้มเท่ากันนะทุกคนนะ3คนเลยอ่ะ
Okay.
วัดกันละฮะรอบนี้ฮะ กดดันจัดๆฮะ พูดเลยฮะ จะได้ไหมเอ่ยอุ๊ย เกือบตายฮะทุกคน อ่ะ ไอคนตรงกลางนี่เก่งว่ะ ใจเย็นอยู่ว่ะ นะฮะ มองยากจัดเลยอ่ะ อือหือ เอาไงดีวะ คนตรงกลางนี่ตึงจัดฮะคิว2ตัวเลยฮะทุกคน อ่ะ ขอคิวก่อนปะอ่ะ ตัดกำลังนะ มา โอเคฮะ หวังว่า skill เราจะ cooldown ทันเนาะมี4คนปะอ่ะเหลือ4คนนะทุกคน อ่ะ พี่มาแล้วฮะ ทุลักทุเลมากฮะยานะเว้ยอ่ะ มีหายตัวฮะซ้ายมือฮะโอเคครับได้2ตัวแล้วอ่ะ อ่ะ กดดันว่ะ อุ๊ย ตกใจหมดเลยอ่ะ อะไรครับเนี่ย อ่ะ อุ๊ย แม่ทุกคนได้ที่2ทุกคน เสียดายมากฮะ
เฮ้ยโมไอ้เหี้ยโมแล้วไม่ใช่แล้ว